ใส่ตานะหันมาเบิ่งดูใครแน่ยัง ฮะมาเบิ่งดู มันน่ะมันน่ะ โอ้ยบ่ได้แย่งดอก เนี่ยเบิ่งตายซื่อนี่ นะครับ ตาแห้งแล้ว
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Fishing channel มาแล้วครับ มือนี่ก็บ่ได้ซิดเบ็ดคือเก่า ใส่ล่ะ มือนี่พามาเบิ่งกระแตหน่อยครับเอาข้าวเหนียวให้ลักกี้ลักกี้มาข้าวเหนียวเร็วๆ เห็นบ่ไหนมา มาเร็วมา มาลักกี้มา มาแล้วมาแล้วเพิ่น โอ้ยมาลงมา มาแล้วเนี่ยเอาเนี่ย ยังไม่ได้ทายาให้เลยวันนี้นะ ลักกี้เนี่ย มาลงมา มาเร็วมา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 เอาเนี่ยมา มามาอุ้ยอุ้ยเมื่อยดิ เอาไหมเนี่ยเอา ลักกี้ชอบกินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะครับ มากินข้าวเหนียวลักกี้ มันนะ โอ้เนี่ยเอามาหาเนี่ย เอาไปกันไป ไปกันไป ไปอีก มากันมา ไปไปมา มาเร็วๆ นะ พวน ได้ข้าวเหนียวไปแล้วครับ ขึ้นต้นละ ขึ้นต้นไม้ละ พวน มากินข้าวเหนียวนะครับ ลักกี้ มากินข้าวเหนียว ง่อมๆเนี่ย เฮ้ยมากินน้ำเนี่ยนี่ข้าวเหนียวนะมากินน้ำเนี่ย มากินน้ำเนี่ยเร็วๆโอ้ไม่ให้เลย ไอ้วะนะโอ้ <laughs> มักข้าวเหนียวครับเอาเอา โอ้ลูกอีสาน100%เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะหวงหวง เฮ้ยหวงข้าวเหนียว อย่าแนวแย่ง มาขอแน่ แล้ว ขอแน่แล้ว งอมๆเลยพุ่นน่ะ มักข้าวเหนียวคัก ทั้งกล้วยทั้งบักม่วงบ่กินครับพี่น้อง ข้าวเหนียวอย่างเดียว ย่านเป็นเบาหวาน เอาแบบใกล้ๆเลย สายตานะ หันมาเบิ่งดู ไคแน่ยัง ฮะ มาเบิ่งดู มันน่ะ มันน่ะ โอ้ย บ่ได้แย่งดอก เนี่ย เบิ่งตาซื่อนี่ นะครับ ตาแห้งแล้ว
Okay.
ย่านนะเฮาแย่ง หิวข้าวเลยเนาะ ลัคกี้หิวข้าว หิวแฮงนะ ไป นั่นน่ะ <laughs> นั่นน่ะ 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 เอา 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 <laughs> มดกัดบ่หรือใด จับหางบ่ได้ จับบ่ได้เลย เขากำลังกิน <laughs> กำลังกินในบ่อยสุดเลย ครับแน่ แมงหวี่กัด ครับ มันน่ะ ฮ้องจิดจิด หิวแฮง เหี่ยแล้วนี่ ลัคกี้เอ้ย กี้นี่ ปุ่นน่ะ ฟ้าวยัดใส่ ทั้งกล้วยทั้งม่วงๆ บ่กินได้หลายนั่น มักข้าวเหนียวนี่แหม บ่เอาไก่ย่างนำบ่ แมงหวี่ก็ตอมตอม พุ่นน่ะ โอ้ย ยัดใส่เต็มปาก <laughs> โอ้ ไงเนี่ย ลูกชายเจ้าตะกาตะกาเท่าไอ้ จักลูกชายจักลูกสาวอะไรอยู่นี่นะ ยังพิสูจน์เพศบ่พ้ออยู่นี่ ว่าแม่นลูกสาวบ่เลยเนี่ย อ้วน อิ่มแท้นะ ปั้นใหญ่ปะเนี่ย บ่ไก่ย่างนะบ่ครับ เอาอยู่บ่ไก่ย่างอะ ลัคกี้ ฮะ นี่ดีดี <laughs> มีแต่สิขาบเหรียญ ชูแนวไหนเด้อ ชูแนวเด้อ เอ้ย ชูแนวไหนเด้อ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ย่านเอามาแย่งเขาเพิ่น บ่ได้แย่งดอก บ่ได้แย่งดอก มาพี่ ลงมาพี่ มากินนำเนี่ย ปูนไปแล้วปูน ปูน ฮอดยอดแล้วครับปูน โอ้ย อยากเขาแย่งข้าวเหนียวแย่ง ไป ลงมาเลยแล้ว โอ้ย มดแดงแย่งกินซะเนาะ ลงมาพี่ ลงมาพี่ ลัคกี้มา มา ลงมาเลยแล้ว เอาลงมาพี่ ปวน ฮอดยอดกัก เห็นเนาะครับ อยู่เทิงแล้ว